สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sky Hunter Studio นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Sword Art Online Valiant Showdown นะครับผม วันนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับ เปิดบริการแล้ว ตอนนี้เป็น Pre ไอ ดี นะครับผม เป็น Pre Release เลย วันนี้เราจะมาทำการสุ่มตู้กาชากันนะครับ ก็คือตอนนี้ตอนเกมเปิดนะครับ หลังจากจบบทฝึกการเล่นแล้วเนี่ยเขาจะให้เราสามารถ
バトルの準備は万全ですか？
reroll ได้นะครับผมในการสุ่มสามารถรีกี่ครั้งก็ได้จนกว่าเราจะพอใจนะครับ แล้วก็ในทีมของผมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วก็คือจะมีอาซึนะเป็น
準備はしっかりと整いましょう。
เอส เอส อาร์ นะครับผม แล้วก็คิริโตะตัวตัวตรงกลางนะครับ เป็น เอส เอส อาร์ ตัวแจก แล้วก็เป็นตัวคิริโตะนักดาบสีดำ เอส เอส อาร์ ตัวทางซ้ายมือนะครับผม ก็คือ สอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ในกิจกรรมของตู้กาชา Pre-Release ของเกมนี้นะครับผม ซึ่งผม reroll ได้มาเป็นคิริโตะออกมาสองนะครับ แล้วก็อาซึนะหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำการมาลองสุ่มกาชาใน สิบ roll ให้ดูกันนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่
新しい力を見つけてみるか。
สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าการสุ่มเนี่ยใช้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย gem นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตู้กาชากันก่อน ตู้ Pick Up ก็จะเป็นคิริโตะนะครับผม เวลาปลด art ครบจะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างเท่เลยนะครับเนี่ย อืม สวยกว่า Alice Blending Blending อีกนะครับผม อันนี้อาซึนะนะ แล้วก็อีกสองอันเหมือนเหมือนจะเป็นการ์ดอาบินะครับผม ก็คือ Ability นะครับ อันนี้อันจะเหมาะกับเป็นตัวที่ใส่กับตัวคิริโตะเลย ความแรง skill บวก ยี่สิบ แล้วก็ธาตุไฟเพิ่ม ยี่สิบ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของอาซึนะนะครับผม อาซึนะเป็นเน้น critical นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดโจมตีจุดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ไป สุ่มเลย
緊張するな。
โอเค เราได้ quest ด้วย <laughs> เฟ้นหาหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งแอนิเมชันการสุ่มกาชาก็จะเป็นเหมือนเราเข้าไปในเวทีต่อสู้นะครับ ไปสู้กับเจ้าบอสนะครับผม มันก็จะมีการกดแบบ อ่า กดสวิตช์เพื่อลากเพื่อสุ่มนะครับผม
やってやるさ。
เออ แต่ดาบสีทองนี่ผมไม่เคยเห็นว่ะ เพราะตอนนี้ผม reroll นี่ผมกด skip หมดเลยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าดาบสีทองนี่มันคืออะไร เหมือนจะมีโอกาสออก เอส อาร์ หรือเปล่า อันนี้เป็นการกด parry นะครับ อ่า เราก็ปล่อยนะครับ ดวงทีก็เป็นสวิตช์ อ่า เอ้าตายเลย ไม่มีสวิตช์นะครับผม แต่เมื่อกี้เหมือนมันเป็นระเบิดสีรุ้งๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม อ่า ยูจิโอนะครับ เอส อาร์ เป็นการ์ด อาร์ บี นะครับผม ตัวละครเกรด R ครับ ยูกิ อ่า นี่เป็นโรเนนะครับผม นี่เป็น อาร์ บี ไหม อ่า เป็น S เอส อาร์ นะครับผม เอส อาร์ ออกเยอะเลย อันนี้เป็น อาร์ บี เหมือนจะมีเขียนกำกับไว้นะครับว่าตัวไหนคือ อาร์ บี ตัวไหนคือตัวตัวละครนะครับ อันนี้เป็น รีฟา เอส อาร์ อันนี้เป็นเกรด R คิริโตะเป็น อาร์ บี นะครับผม อ๋อ เป็นน้องซิลิก้านะครับ
私とピナの活躍
ถ้ามีพีน่าด้วยฉันไม่แพ้หรอกนะ
見ててくださいね。
อ่า โอเค แค่ตัวหน้าตู้นะ เพราะว่าตัว ตู้นี้น่าจะเป็นคิริโตะกับชนะทั้งสองตัวนะครับ น้องซิลิก้า แต่เกมนี้เนี่ย รู้สึกว่า เราไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ หมดเลย ตามนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราขอลองไปฟาร์มเพชรแล้วก็ดูระบบเกมต่างๆ ตั้งแต่ตอนเกมเปิดมา เพราะว่าสาเหตุที่ผมไม่ได้รีวิวตู้นี้หรือว่ารีวิวเกมนี้ตั้งแต่ตอนที่มันมีข่าวลือออกมา
新しい力を見つけてみるか。
เพราะว่าผม อยากจะเล่นมันเลย แล้วก็ทำคลิปเลยนะครับผมไม่อยากมาศึกษาอะไรก่อนแบบว่า เดี๋ยวมันรอเก้อ เพราะว่าเกมนี้มันก็มีข่าวอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็หลายเดือนเลยกว่ามันจะปล่อยเกมมา ซึ่งตอนผมใช้ iPhone เนี่ย ก็คือมันบอกว่ามันจะให้ได้เล่นในช่วงธันวา แต่กลายเป็นว่ามันกระทันหันมาก ก็คือ release วันที่ ยี่สิบเอ็ด เลย ก็คือวันนี้เนี่ยแหละ ค่อนข้างตั้งตัวไม่ทันนะครับผม และด้วยความที่ผมนั้นก็มีภาระหน้าที่เยอะขึ้น ทำให้สามารถ เล่นเกมนี้ได้น้อยลงนะครับผม แล้วก็รวมถึงเกมอื่นๆด้วยแหละ นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปแน่นอนนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับคอนเทนต์นี้อยู่กันยาวๆครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ